สวัสดีครับ วันนี้พี่แอร์บอนจะพามารู้จักพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นวันสำคัญของคนไทยซึ่งรู้จักกันดีในนามกษัตริย์พระองค์แรกของไทย โดยตรงกับวันที่ 17 มกราคมของทุกปี เป็นเหตุผลวันที่ 17 เพราะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะทรงผนวชเป็นพระภิกษุได้ออกเสด็จจาริกธุดงค์ไปยังหัวเมืองเหนือ พ่อขุนรามคำแหงทรงกษัตริย์เป็นพระองค์ที่ 3 ของราชวงศ์พระร่วง ปกครองอาณาจักรสุโขทัยระหว่างปีพุทธศักราช 1822 ถึง 1941 ในยุคสมัยของบ้านเมืองมั่นคง สงบสุข มีความสุข เจริญรุ่งเรือง ทั้งยังมีการคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมา ทำให้คนไทยได้มีอักษรใช้เป็นของตัวเอง พระราชประวัติ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่ 3 ของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์กับนางเสือ โดยพระองค์มีพระเชษฐาสองพระองค์ และพระกนิษฐาสองพระองค์ พระเชษฐาพระองค์แรกสิ้นพระชนม์ตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงยังทรงพระเยาว์ จนเมื่อพ่อขุนบานเมืองได้เสด็จสวรรคต พ่อขุนรามคำแหงจึงเสวยราชสมบัติต่อมา ประดิษฐกรรม ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทย